สวัสดีครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า TITAN Thailand สาขาอยุธยาวันนี้จะมาอัปเดตสกูตเตอร์ไฟฟ้าต่างแบรนด์ ที่แจ้งปัญหาแล้วนัด โทรนัดล่วงหน้าเพื่อจะนำมาแก้ไขนะครับเพราะว่าเราต้องแก้ไขตามคิวที่ลูกค้ามาก่อนมาหลังครับ ตอนนี้เราได้ถึงคิวของสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ที่เราจะแก้ไขแล้วนะครับ เบื้องต้นเลยที่ลูกค้านำมาคือพบปัญหาไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะครับเราก็ได้ตรวจเช็คแล้วก็พบปัญหาว่าตัวรับส่งสัญญาณนะครับรีโมท เปิดปิดแล้วก็ตัวรับสัญญาณขโมยได้เสียนะครับ ครับด้วยสภาพที่ นี่ครับลูกค้าน่าจะใช้มานานมากน่าจะ3 ปี 4 ปี ได้แล้วครับเก่าแล้ว เราเลยได้เปลี่ยนตัวรับส่งสัญญาณเปิดปิดเครื่องยนต์แล้วก็เปิดปิด สัญญาณขโมยใหม่นะครับเนี่ยอันนี้คือได้ของใหม่มาเดี๋ยวเราจะลองใช้สัญญาณดูนะครับ ปิดสัญญาณครับ เปิดสัญญาณครับตอนนี้สัญญาณการขโมยเริ่มทำงานแล้วครับ พอมีแรงกระทบกระเทือนสัญญาณก็จะดังเตือนพร้อมกับไฟแจ้งนี่นะครับ พอเราโดนอีกก็จะดังอีกนะครับ นี่ครับแล้วเราลองมาเปิดเครื่องครับ นี่เสียงเปิดเครื่องยนต์นะครับนี่เครื่องยนต์ติด เรียบร้อยนะครับ ไฟพื้นบอร์ดก็จะติดขึ้นมาเพื่อแสดงสถานะว่า สามารถเปิดเครื่องยนต์ได้นี่ครับเปิดติดแล้วนะครับ เปิดเดี๋ยวเราลองเร่งดูนะครับ นี่ครับที่1ครับ เกียร์2ครับ เกียร์3ครับ เครื่องยนต์ก็มาติดปกติ มอเตอร์หน้าหมุนนะครับ มอเตอร์หน้าหมุนนี่คือมอเตอร์หลังก็หมุน อีกปัญหาคืออีกหนึ่งอย่างก็คือนี่ครับ ไฟ RGB 120 รูปแบบของพื้นบอร์ด ติดไม่ทั้งเส้นนะครับน่าจะเสียคือเดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้าว่าลูกค้าจะเปลี่ยนมันนะครับหรือว่าลูกค้าจะใช้ต่อในสภาพแบบนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วก็มีอาการเบรกนี่ครับ เบรกจมครับนี่ครับ เป็นเพราะเบรกใหม่แล้วก็ยังจมอยู่น่าจะ น้ำมันเครื่องแห้งหรือไม่น้ำมันเครื่องก็อาจจะรั่วออกมานะครับเดี๋ยวเราจะเช็คดูครับว่ารั่วหรือว่า แห้งไปเองนะครับ นี่ครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับระบบเบรก ใช้งานไม่ได้เลยครับเนี่ยกดสุดแล้วผ้าเบรกก็ยังไม่จับจานดินครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำนะครับนี่ไฟหน้าติดปกติสัญญาณไฟ เลี้ยงนี่ครับปกติครับ ไฟเบรกก็ติดปกติตรงนี้ไฟเบรก เดี๋ยวอัปเดตในช่วงถัดไปครับหลังจากเราแก้ไขอาการที่ เสีย ที่แจ้งไปในข้างต้นนี้นะครับขอบคุณรีวิวสำหรับช่วงนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า TITAN Thailand สาขาอยุธยานะครับวันนี้จะมาอัปเดต อีกช่วงหนึ่งของสกูตเตอร์ไฟฟ้าต่างแบรนด์คันนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ประกอบพื้นบอร์ดไฟลงไปแล้วนะครับตอนนี้ไฟ กลับมาติดสวยเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ไฟ jumper หลังก็ติดไฟขาตั้งก็ ติดแล้วนะครับนี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วเราก็จากที่ลูกค้าบอกว่าการสะบัด มีน้ำมัน เยิ้มไหลของอันเก่าที่เยิ้มตรงนี้ก็ตรงนี้ครับตอนนี้เราได้เปลี่ยนเป็นการสะบัดชุดใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ สามารถปรับความหนืดได้120ระดับนะครับ ได้20ระดับนะครับ นี่ครับ นี่ครับสามารถปรับความหนืดได้20ระดับ สีสันสวยงาม สภาพใหม่เอี่ยมกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จากที่ลูกค้าบอกเบรกหน้า เบรกไม่ค่อยอยู่ตอนนี้เราได้ไล่น้ำมันเบรกหน้าให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำความสะอาดปั๊มด้านล่างให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เบรก กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ เราลองเปิดเครื่องดูนะครับ นะครับ เบรกหยุดล้อได้ดีนะครับ ระยะเบรกก็จะสั้นลงนะครับจากที่ระยะเบรกลึกแล้วก็เบรกไม่ค่อยอยู่ หยุดล้อได้ดีนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็มีเหลือรออะไรนะครับคือ ชุดปั๊มเบรกหลังตัวนี้นะครับ ก็คือ ชุดปั๊มตัวนี้เสียนะครับเดี๋ยวเราจะสั่ง จากต่างประเทศต้องรอของประมาณ 15-20 วันนะครับเราได้แจ้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับลูกค้า ได้ทำการ จ่าย ค่าอะไหล่ ล่วงหน้าแล้วก็รออะไหล่มาเปลี่ยนแล้วเราก็จะเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทุกครั้งที่จะสั่งอะไหล่กับเราถ้าเป็นอะไหล่ออเดอร์จากต่างประเทศต้องรอหลายวันเราจะให้ลูกค้าชำระเงิน ล่วงหน้าแล้วก็รอสินค้าก่อนนะครับ เพราะเราเคย สั่งอะไหล่ไปแล้วลูกค้ารอนานแล้วลูกค้าเปลี่ยนใจ ไม่เปลี่ยนอะไหล่กับเรานะครับเราก็ต้องเสียเงิน แล้วก็สั่งอะไหล่มา ต้องเก็บไว้เองนะครับ ขอจบรีวิวสำหรับช่วงนี้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราอะไหล่จากต่างประเทศที่สั่ง มาครบแล้วเราจะมาอัปเดตอีกช่วงนึงนะครับ ท่านใดสนใจสกูตเตอร์ใหม่นะครับเราก็มีให้เลือกใช้หลายรุ่นครับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ตามความต้องการของลูกค้านะครับ หรือจะปรึกษาปัญหาการใช้งานสกูตเตอร์หรือ ปรึกษาอาการเสียว่าเสียแบบนี้ซ่อมยังไงอาการเท่าไหร่เราก็ให้คำปรึกษาแล้วเราก็รับซ่อมสกูตเตอร์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับทั้งลูกค้าที่ซื้อกับเราในแบรนด์ไททันแล้วก็ ต่างแบรนด์เราก็รับนะครับ ยังไงฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ TITAN Thailand สาขาอยุธยาครับวันนี้จะมาอัปเดตส่งงานสกูตเตอร์ไฟฟ้าต่างแบรนด์คันนี้ครับจากการที่เรารออะไหล่ มาจัดส่งจากต่างประเทศตอนนี้อะไหล่มาครบแล้วเราก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าหลังจากการที่เราแก้ไข อาการทั้งหมดแล้วตอนนี้รถกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับก็ <coughs> เริ่มจากสัญญาณรีโมทขโมยแล้วก็สำหรับเปิดเครื่องครับเรามาลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่ครับพอเปิดปุ๊บสัญญาณ การขโมยก็ติดแล้วก็เครื่องยนต์ก็ติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาเทสสัญญาณการขโมยนะครับ นี่ครับพอสัญญาณดังหนึ่งครั้งก็เท่ากับสัญญาณเริ่มดัง พอมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาสัญญาณก็จะเริ่มดังนะครับอันนี้คือ สัญญาณ นะครับ เตือนนะครับอันนี้ก็คือสัญญาณการขโมยทำงานปกตินะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องดูนะครับเดี๋ยวเราปิดสัญญาณการขโมยก่อนนะครับ กดรูปไฟฟ้า2 ครั้งนะครับ ปลดล็อกก่อน นี่เครื่องติดปกติ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ การเปิดเครื่องนะครับ เนี่ยเครื่องติดปกตินะครับ เกียร์1นะครับ เกียร์2เกียร์3นะครับเดี๋ยวเราลองมานะครับความเร็วปกตินะครับ เรามาลองจากการที่เราไล่ น้ำมันระบบเบรกล้อหน้าและล้อหลังนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองหยุดล้อหน้าดูครับ นะครับระบบเบรกล้อหน้าปกติแล้วนะครับ นะครับจากการไล่น้ำมันตัวนี้ครับ ก่อนมาลูกค้าบอกว่าอีตัวเบรกตัวนี้ลึกมากเลยไม่สามารถเบรก ล้อหน้าได้ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดู จากการที่เราเปลี่ยนปั๊มหลังนะที่มีการรั่วซึมของน้ำมัน นี่นะครับตัวนี้นะครับนี่ เราเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วนะครับนี่ ก็จะเป็นของใหม่นะเดี๋ยวเรามาลองห้ามล้อดูนะครับว่าเราจะห้ามล้อ นะครับระบบห้ามล้อหลังนะครับกลับมาใช้งานปกติครับ นี่ครับแล้วก็ชุดกันสะบัดชุดนี้ เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยมีความหนืดนะครับจากอันเก่าที่มีระยะของที่น้ำมัน รั่วเนื่องจากซีลตรงนี้เก่าก็เปลี่ยนนะครับมันซ่อมไม่ได้ราคาไม่แพงมากเท่าไหร่ก็เปลี่ยนดีกว่าคุ้มกว่าสวยกว่าได้ของใหม่ครับอันนี้ถือว่า ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแจ้ง ให้ลูกค้ามารับกลับ ไปใช้งานตามปกตินะครับ ขอบคุณสำหรับการชมรีวิว คันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับลูกค้าท่านใดต้องการจะซ่อมหรือต้องการจะซื้อสกูตเตอร์ใหม่แล้วก็มีหลายรุ่นนะครับ ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละ คนนะครับ ต้องการความเร็วความแรงหรือต้องการวิ่งระยะไกล หรือจะอัป เกรด ให้สวยหรือให้แรงก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจโทรมาก็ได้นะครับ หรือทักมา inbox ในข้อความก็ได้ครับ ขอจบการรีวิวสำหรับคันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ